สวัสดีครับผมวันนี้ผมเพิ่งได้คอมตัวแรกมา ประมาณ 2 สัปดาห์แล้วแต่ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ คอมเครื่องแรกในชีวิตผมนะครับ ราคา ที่ตั้งงบเป้าหมายตอนแรกคือ 15,000 แต่พอไปมาๆนี่คือเกือบ 17,000 แต่ว่าได้ส่วนลดก็เลยเหลือ เฉพาะคอมพิวเตอร์ไม่รวมจอไม่รวมอย่างอื่น ก็ 16,200 บาทแต่ไปดูกันครับ
ก็ไปดูกันที่ตัวแรกเลยครับ เป็นการ์ดจอ GT 1030 Low Profile DDR5 ครับ ราคา 3,490 บาทครับผม เพราะว่าช่วงนี้การ์ดจอแพงครับ ก็ต้องเอาที่มันคุ้มๆแล้วราคา แบบว่า ไม่แพงเกินไปครับผม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเคสจะเป็น TSUNAMI Galaxy นะครับ TSUNAMI Galaxy มีไฟ RGB ตรงนี้ แล้วก็มีพัดลม 3 ตัว RGB ราคาอยู่ที่ 900 บาทจาก 990 ลดให้ Advice นี่คือลดของจริงไม่สปอนเซอร์ครับ แล้วก็ Power Supply เป็น Atom นะครับ antec atom B 550 550 วัตต์นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,380 บาท แล้วก็มี SSD ด้านหลังเป็นของ apacer ครับ 240 จิก 990 บาท แล้วก็ RAM เป็น Tforce Tforce ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ RAM Tforce เห็นไหม Tforce รา16 จิกราคาอยู่ที่ 1,980 บาท เป็น Vulcan C Grey ครับผม แล้วก็ CPU เป็น AMD ryzen 5 3500 นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,440 บาท Main Board เป็นตัวgigabyte b450 s2h ราคา 2,020 บาทครับ ส่วน SSD M.2 นี่ซื้อแยกมาทีหลัง ราคาอยู่ที่ 1,850 แต่ไม่รวมกับที่ซื้อทั้งหมดตอนแรกใน Advice ครับ เพราะว่า SSD M.2 เนี่ยซื้อมาแยกต่างหากก็รวมกันก็เป็น 1,602 บาททั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นเซตคอมของผมครับ อันนี้ผมใส่กระจกมันก็เลยสะท้อนหน่อย อันนี้เปิดให้ดู นี่ก็เป็นตุ๊กตาที่ผมซื้อมา200-300ปรับแต่ง อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ gaming ที่ซื้อมาปีกว่าแล้ว ตั้งแต่คอมยังเป็นคอมกากๆตัวหนึ่งเลย อันนี้ใช้เราชนะซื้อ 3,000 กว่าบาท อันนี้ ก็เป็นหูฟังนับวู200 กว่าบาท แล้วก็มี sound card 3,000 กว่าบาทของมิดิพัทอันนี้ก็จอยนับวูครับ แล้วก็มีเมาส์สั่งจากจีนมาประมาณ 20 กว่าบาท คีย์บอร์ดเนี่ยก็ มาพร้อมกับหน้าจอประมาณ หน้าจอนี่1,700ก็แถมมาครับ เดี๋ยววันนี้ก็ อันนี้ได้มายังไงไม่รู้นะครับ ลืมไปแล้ว เหมือนได้ฟรีด้วย แล้วก็จะมีเนี่ยพวก USB อะไรแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูกล่องครับ ไป ขออภัยที่วิดีโอไม่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่ เราซื้อมา ซื้อของมาแล้วประกอบเสร็จ นี่ Main Board นี่ USB นี่ไอ จอยสติ๊กนี่ ryzen5 3500
ก็เป็นไงนะครับผมสำหรับคอมพิวเตอร์ตัวแรกในชีวิตผมนะครับ ราคาถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดเป็น gaming ย่อมๆของผมก็ประมาณ 25,000รวม Windows รวม หน้าจอ รวม เก้าอี้รวม sound card รวมไมค์รวมทุกอย่างก็ประมาณ 25,000 นะครับผมไม่รวมโต๊ะนะครับที่บ้านมีเองนะครับผมก็วันนี้ Channel คุณปอนก็ไม่ใช่คุณปอนดิผมเปลี่ยนเป็น Khun Suvicha แล้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Yo subscribe please.